ก็คือได้ไหมล่ะผมน่ะ
ได้ดิ
แต่ก็ตัดสั้นมากเลยเนาะ แต่มีชอบคิวมากเลยนะมันดูแบบ ดูดี live แล้วเหรอ อ๋อ sorry คนเข้ามายัง
ใครจะเอาส้มโอบ้าง
พี่เต้าปะ เอาส้มโอไหมจ๊ะ ไม่ค่ะพี่แต้ว live
Hello
พี่แต้วอะส้มโอ
Thank you.
ส้มโอจ้า โอ้ขอบคุณค่ะ ไปจ้าหยิบเอาเองจ้าตามอัธยาศัย
Hi hi วันนี้อย่าลืมดู เล่ห์บรรพกาลด้วยนะคะวันอังคาร
วันนี้ขอดูสีผมหน่อยค่ะ
ดำมาก
เสมอไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าดำมาก
น่าจะข้างหน้าตรงที่เป็นงอกๆป่ะนี่อะ อยู่ตรงนี้ก็ตรงนั้นแหละเพราะว่าผมตรงนี้มันเกี่ยวพันกัน อืม
Request ไม่ได้ทำไงดีสวัสดีพี่เตยสวัสดีมันมี
อืม ได้
อ่ะ
ต้อง5 3
Hello Hello
3 วันป่ะนี้ไม่งั้นสีมันจะหลุด สีมันจะหลุด
ทำไมต้องอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะก็คือถ้าสมมติเป็นย้อมใช่ไหมแล้ววันนี้แบบคือถ้าย้อมเองอ่ะเราไม่ได้อบไม่ได้อะไรให้สีมันทนอยู่ มันก็จะหลุดอ่ะ เพราะมันเป็นสีย้อมเอง
รอดูเล่ห์บรรพกาลพี่แต้ว สวัสดีค่ะ ทุกคนอย่าลืมดูละครกันด้วยนะ วันนี้มีละครนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เล่ห์บรรพกาลนะ
อ๋อ
ทำยังไงนะ
ทำอะไรจ๊ะ
พี่แต้วเรียกชื่อหนูหน่อยพาสต้าพาสต้าเจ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  Hi พี่แพรสวัสดีค่ะ How are you? How's everybody?
แบบิเดบิ เอากดผิดจ้ะ
เหมือนหัวเหม่งขึ้นเปล่าหรอ ไม่เหม่งขึ้นนะเท่าเดิมนะ
ที่ตกกระทบ
ทุกคนรอดูละครอยู่ไหมอ่ะ
กี่โมงแล้วไปดูสิ
สองทุ่มสามนาทีค่ะ
แฟนคลับตัวยงก็คือคุณแม่นะคะ
สองทุ่มสามนาที นี่เออนี่ลาโดเขาให้อะไรมาเนี่ย
ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจค่ะ
อันนี้กลับเก็บได้หน่อยได้ไหมมัน เกะกะ
Oh my god
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่แต้วเก็บขึ้นข้างบนค่ะ
เฮ้อเกิดอะไรขึ้น standby หน้าจอแล้ว เย้เย้เย้ ทำไมเมาส์หายไปไหนอะ ต้องกินแก้แพ้แล้วแหละ
ไปกินเลยไปกินเลย
หยิบให้หน่อยดิ
อันไหนจ๊ะพี่
เทลฟาสหรืออะไรก็ได้อะ
เป็นยังไงคะช่วยระบุค่ะ
ท้องด้วย
มาเร็วมาหา มันอยู่ตรงไหนจ๊ะ
ฮัลโหลพี่เวทสวัสดีค่ะ ปวดท้อง
มันคืออีหยังวะ อ๋อพี่มันหน้าตาเป็นไงล่ะพี่
มันเขียนว่า Telfast อะ
อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
ฮัลโหล มีคนบอกว่าเสียงเบา ฮัลโหล ได้ยินไหม
ไปค่ะ แก้แพ้ให้ไปหาให้นี่ผิด ไม่กล้าจ้ะ
เงอ
เนี่ยไปติดหาให้
ตอนนี้ระหว่างรอดูละครแล้วก็ รอ เพื่อนๆนะคะ ปวดท้อง เออ ผู้จางนิม Hello from Indonesia. Hi. Hello from Thailand. Hello from Bangkok. มีคนเบี้ยวอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย ปวดท้องให้กินยาปวดใจต้องทำยังไง ปวดใจก็ต้องทำใจค่ะ ไม่ได้ปวดห้องน้ำอะมันปวดแบบ นั่นน่ะสิทำไมปวดท้องก็ไม่รู้ สงสัยจะกินเยอะไปหน่อย คอมก็พัง
ทำไมอะ
ไม่รู้อะ
เป็นไร เปิดไม่ได้เหรอ
ปวดแบบจุกๆเหมือนแบบเหมือนกินอะไรไปสักอย่างแล้วมันก็เป็นผื่นขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะตอนเนี้ย ใช่ค่ะ
กินอะไรเยอะไป กินอะไรเยอะไหนทำไมคอมเปิดก็เอาทำอะไรกับคอม
มันเหมือนเมาส์ใช้ไม่ได้อะ เฮ้ยมีคนเบี้ยว หายไปไหนก็ไม่รู้ เป็นไปได้ค่ะจะเป็นกรดไหลย้อนเพราะว่าชอบเป็นกรดไหลย้อนเวลากินอะไรแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราดูละครกันอยู่ไหมนะ เออน่าจะดีเหมือนกันนะยาลดกรด ใช่สงสัยจะกินหลายอย่างอะ
สวัสดี
กราบสวัสดีค่ะพี่เจมส์
สวัสดีทุกท่านครับเรามาแล้ว
ใช่เรามาแล้ว พี่เจมส์พร้อมดูละครไหมคะป่ะแป้งหรือยังอาบน้ำป่ะแป้ง
เธอมาไว พร้ อมดูละครมากครับ
พร้อมดูละครหรือพร้อมปั่นทวิตคะเอาดีๆได้ดูบ้างไหม
ไม่ค่อยได้ดูพอดีว่าปั่นเยอะอย่างเดียวครับไม่ค่อยได้
ปั่นเก่งมากทัวร์เดอฟองมาก
ป้าช่วงนี้ป้าทำอะไรบ้าง
อะไรนะ
ช่วงนี้ป้าทำอะไรอ่ะ
ป้าเหรอป้าก็ตื่นมาแล้วก็ออกกำลังกายบ้างแล้วก็เต้นอย่างที่เห็นกัน แล้วก็ <laughs> แล้วก็
เอามัน ได้นะ
แล้วก็อะไรอีกอะ แล้วก็แบบเลื่อยเปื่อยไปเรื่อยอะกินกินอะไรอย่างเงี้ยเจมส์ล่ะ อ้าว AIS ไม่ได้สิ ทำไมเจมส์แลบลิ้นใส่อ่ะ ฮะ เธอทำ ทุกคนยังอยู่ไหมอ่ะ เอาใหม่
เข้า Wi-Fi อะ
ยากก็ไหวแล้วอ่ะ
เวน
แป๊บหนึ่งนะคะรอสักครู่
เข้าปกติไป
เฮ้อพี่เจมหายไปอีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว ติ้ง เย่ comeback
เมื่อกี้เด้งเมื่อกี้เด้งโทษทีครับ
เราใช้ AIS หรือเปล่า
เด้งเป็น
5G
ใช้ AIS ครับใช้ AIS ครับ
อ๋อ โอเค
ปะโท แม่ฮะ
แล้วเจมส์ล่ะเรียนเจมส์ทำอะไร นอกจากหาหน้ากาก
กินกันนอนครับ
หรอ
ไม่แต่ ช่วงนี้มันมีหนังสือใหม่ออกมาด้วยไงก็เลยไล่ตามอ่านหนังสือด้วยครับแล้วก็นี่แหละช่วยหาหน้ากาก
อืม มีหนังสืออะไรแนะนำบ้างไหมคะ
นี่ขายของมากครับทาดา
เฮ้ยเราก็มี
ทาดา เธอมีเหรอเธอมีอะไร
ใช่เราสั่งมาเหมือนกันอยู่ไหนอยู่ข้างบน
เหรอ
ใช่ดีเนาะ
เฮ้ยมัน
อ่านจบยัง
ยังไม่จบ
อ่านอันไหนก่อนอ่านปัญญาหรืออ่านความสุข
ไม่ได้อ่านเลยทั้งสองเล่ม
เอา
เก็บไว้เก็บไว้
เอาทำไมอ่ะ
เก็บ แต่ว่าคืออันเนี้ยเดี๋ยวว่าจะอ่านแต่ว่าพอดีว่าอันเนี้ยเนี่ยเขาเปิดมาใช่ไหมแล้วก็แบบชอบมากอันนี้มันเป็นปกแข็งใช่ไหมที่เขาสั่งรอบแรกแล้วก็พอดีได้มาอีกเล่มหนึ่งเป็นของพี่รวิทย์หานอุตสาหะเล่มนี้ก็เลย
เออ เกี่ยวอ่านอะไรอ่ะเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ว่าจะอ่าน ต่อ มันชื่อหนังสือว่าวิธีคิดไร้กระบวนท่า
วิธีคิด อ่าโอเค
ดีดีมากๆเลยคือตอนเนี้ย กะว่าจะอ่านให้จบภายในสักวันสองวันนี้ก็น่าจบแล้ว
โอเค
เล่ม
แต่เริ่มยังเริ่มอ่านยัง
อ่านได้แค่คำนำ แต่ว่าจะเริ่มอ่านนี้เพราะว่าเพิ่งได้มา
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีได้เป็นกำลังใจให้เจมอ่านให้จบนะคะ
เราไม่ใช่สายเต้นไงเราก็อ่านหาอะไรทำไปเรื่อย
แหมเอวเราขนาดนั้นนะเนอะเราไม่ใช่สายเต้นเราไม่เต้นเองแหละจริงๆแล้วอะ
พูดถึงละคร ใครรอดูละคร
อืม
โหคนดูเป็น
หนู
บ้าไปแล้ว
ฮะ
คนดูเป็นหมื่นเลยอะ9,000
9,800เย้ มีคนดูเลยดู live แล้วไปดูละครกันด้วยนะ
เดี๋ยวพอละครแบบว่าเปิด title มาเราจะไปดูละครกัน
ใช่คือเจมส์นัดแต้วว่าเนี่ยพี่แต้วแบบเรามา live กัน2 ทุ่มแล้วก็จะได้รีบไปดูละครแล้วก็ปั่นทวิตเตอร์
คือ เราจะแบบว่าทั้ง live ทั้งปั่นแล้วก็ทั้งดูไม่ได้คือเราต้อง
เรานี่มันเป็น เรานี่มันทำหน้าที่ได้ครบถ้วนจริง
แต่ว่าอันเนี้ยคือผมได้ยิน spoil มาแล้วมันมี spoil จาก
ๆว่า
พี่ทีมงานเขาบอกว่าแค่เบรกแรกเนี่ยก็น้ำตาแตก เขาพูดมาอย่างนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง ที่ปอปอของเราบอกมา
อ๋อพี่ทีมงานพี่
เปิดทีม เขาบอกว่า แค่เบรกแรกเนี่ยก็น้ำตาแตกกันแล้วเพราะว่าอันนี้
โอ้โห
EP ที่11แล้ว
ใช่
นี่เราเนี่ยจะกลับไปปัจจุบันแล้วนะ วันนี้อ่ะ
หรอ วันนี้เราจะจบทวาราวดีเลยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ป่าวะใช่
เราต้องรับผิดชอบด้วยนะเราพูดแล้วอะ
ใช่มั้งหรือเปล่าวะ
เนี่ย
อาจจะเป็นช่วงท้ายๆท้ายๆท้าย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ๆ34น่าจะใช่น่าจะใช่
โอเค ก็คือว่าเข้มข้นแหละวันเนี้ยแน่นๆจุก
วันนี้โหดวันนี้โหดมาก เมื่อวาน
ๆเออ
เตอร์เดือดมากๆสำหรับมีหลายๆฉาก
เมื่อวานใช่เมื่อวานคืออะไรนะทินนัสรี
ใช่
น่ากลัวมากๆได้ดูปะเนี่ยปั่นทวีตอย่างเดียวปะเนี่ย
คือ ดู คืออยากรู้อย่างเดียวเลยถ้าเกิดว่าคนดูแล้วอ่ะ อินไหมไหม
อืม อะไรนะ
อยากรู้ feedback คนดูว่าแบบว่าพอดูแล้วมันแบบสนุกไหมมันอินตามไปด้วยไหม
เฮ้ยวันนี้เราคุยกับพี่แพรวัฒนิกาเขาบอกว่าเมื่อคืนอ่ะเขาไม่ได้นอนเลยเขาไปเปิด YouTube ฟังแบบ เหมือนเขาเรียกอะไร spoil อ่ะ เขามาถามเราเลยว่าแบบเนี่ยมันเป็นยังไงตกลงพี่ป๋อร้ายไหม อะไรอย่างเงี้ยแบบชาติปัจจุบันก็ร้ายเหรอเนี่ยเขาต้องไปนั่งฟังแบบ ฟังเขาเรียกว่า spoil ที่เป็นแบบเหมือนเสียงผู้หญิงพูดแบบ
ใช่ใช่คือ
monotone อ่ะ
ใช่ใช่มันจะเป็นแบบว่าเหมือนว่าบท
แล้ว
ตอนนั้น
ดาวิก็ blah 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 อะไรอย่างเงี้ยอยู่
เออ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 
ตลกดีเว้ย
เรียกว่าแปลมาจากหนังสืออีกทีก็เป็น spoil
แต่มันก็จะมี spoil หลายอันนะ แบบบางอันก็จะบอกแบบนึงอีกอันก็จะบอกแบบนึงเขาเลยแบบมาขอ confirm กับเราว่าพี่ป๋อร้ายจริงหรือเปล่า
เมื่อคืนมีแต่คนบอกว่าอินมากวันนี้ป่าเพิ่งมาปอบหลังเศร้าอินเขาบอกอินมาก พี่บูมขนลุกแต่ว่าเมื่อคืนน่ะพี่บูมโหดมากเลยนะ
เออ แต่ยังไม่ได้ควักลูกตานี่ใช่ปะ
น่าสงสาร
ตอนเราอ่านบทเรายังแบบว่าเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอน่ากลัว
ความ
เนาะ
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวมาก
เออ
ต้องไปดูกันว่าคืนนี้จะเป็นยังไง
จริง เราให้ฟังว่าพี่เบิร์ดก็ดูด้วยนะ
ฮะ
เบิร์ดธงชัยอ่ะ
หรอ
ใช่ใช่
ครับ
แล้วพี่เบิร์ดเขาเรียกละครเราว่าอะไรรู้ป่ะ เรียกว่าเล่บิมบิมบับ
เรียก <laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะสงสัยเขาดูซีรีส์เกาหลีมั้ง
แต่ป้าเนี่ยน่า
เล่บิมบิมบับ
ซีรีส์หนักเหมือนกันนะ
ฮะ
ป้าแต้วเนี่ยน่าจะดูซีรีส์หนักเหมือนกัน
ดูซีรีส์หนัก อ๋อพี่แพรฝากบอกด้วยบอกว่า เออ บอกว่าอ๋อเจมาเหรอเจมาเป็นแฟนเก่าพี่เองแหละ พี่แพรบอกแบบนี้
ครับ สวัสดี
โอเคเฮ้ยละครจะมายังอีก5 นาทีทุกคนเตรียม standby นะคะหน้าจอ
ละครมา
เรามีกี่ EP อะเจม
เรามีทั้งหมด เราบอกได้เนาะเราบอกได้แล้วแหละมีทั้งหมดประมาณ10
ไม่รู้อะ
ครับ
14เหรอคะ
ใช่แล้ว
ก็อีกอาทิตย์หน้าแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะจบ
ใช่ อีกวันถึงอีกวันหนึ่งของอาทิตย์หน้า
อ่าโอเค
เป็นวันที่20 เมษายนเป็นวันจบ
โอเค
ผู้มีคนละครภาษามาตอบได้บอกว่า14ใช่เราจะจบวันที่20เมษายนช่วงหลังก็จะเป็นช่วงที่แบบ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็เริ่มจะรู้หมดแล้วว่าแบบพี่ป๋อเป็นคนที่
ใคร ประมาณไหน
แบบ ใช่เป็นคนที่แบบว่า อยู่ดีๆก็มายิ้มท้ายซีนอะไรเงี้ย เราจะ
เออ
หน่อยไหมพี่ป๋อให้บูมหน่อยไหม
ได้ เอาเลยเต็มที่
พี่ป๋อเนี่ย พีคมากเลยชอบมากเลย ตอนที่แบบ ยังไม่ action เนี่ยเขาเป็นคนที่ฮามากแบบฮามากนะแล้วก็ตอนที่แบบว่าพอ action เขาจะแบบ มีท่าทงท่าทางอะไรของเขาแน่นมาก
เออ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  โยนวงโยนแว่นโยนวงโยนแว่น
มีแบบ ต้องเอามือเท้าโต๊ะต้องแบบว่าจับคางแบบมองทำตรงทำตาแหม
เออ
แบบ เก๋าเก๋า เก๋ามากครับ
รุ่นเก่าเขาก็อย่างนี้แหละ
<laughs>
แต่พี่ป๋อก็ยากเนาะเล่นแบบ
แต่วันนี้
ของบทพี่ป๋ออะ แล้วบูมมาบูมมีอะไรเมามา
เดี๋ยวผม พี่บูมเขาแบบ ชอบตื่นเต้นตลกตลกพี่บูม เขาก็จะแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อย
แต่เขาก็ทำได้ดีนะ
ทำดีมากดีมาก
เออ จริง
อันนี้เดี๋ยวผม
เมา
spoil ด้วยรูปซะหน่อย
นี่ มีรูปมา spoil ด้วยจ้ะ
พี่แต้วก็น่าจะมีละมั้งรูปนี้ น่าจะ
โยนเทียนที่บ้านทิ้งหมดแล้วค่ะอะไรคือโยนเทียนที่บ้านทิ้งหมดแล้วค่ะ
อืม
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ดูไม่ได้แล้วนะจุดเนี้ยมันต้องกดแล้ว33แล้ว มันไม่ได้แล้วจริงๆมันไม่ได้
ทานของเสร็จแล้วอย่าลืมเข้าตู้เย็นด้วยอ่ะ
ร้องไห้
แล้วป่ะ
ร้องไห้หนักมากจริงๆบอกเลยว่าร้องไห้หนัก
เออ
ร้องไห้หนักมาก
โอ้โหด้วยอย่าลืมเข้าตู้เย็นนะ ค่ะได้ค่ะ
พี่เจ้าไปลองหานี่อ่านดูนะผมว่าน่า
อืม วิธีอะไรนะอีกทีนึง
วิธีคิดไร้กระบวนท่าของพี่รวิศหาญอุตสาหะ
มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ก็เป็น ปรับกระบวนท่าให้ทันความเปลี่ยนแปลงของโลก
เป็นเรื่องความคิดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เป็น self improvement หนังสือประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามันดีดีมากผมชอบพี่คนนี้มากกำลังพยายามติดตามผลงานแต่
ราวิทใช่ป่ะ
ใช่
ราวิทโอเค ได้ค่ะ ละครเรามาสองทุ่มยี่สิบใช่ไหมคะ
ช่วงนี้ ใช่ เราฝากให้คนอยู่บ้านดูละครแล้วก็เป็นห่วงนะดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ
อันตราย
คือไปตลาดก็อย่าชะล่าใจเนาะแบบกลับเข้าบ้านมาก็แบบ รีบล้างมือเลยอาบน้ำได้อาบน้ำเลยเพราะว่า ได้ยินข่าวหลายคนแล้วที่แบบ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอยู่บ้านแต่ว่าเหมือนคนในบ้านไปตลาดเลยมาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คือดูแลตัวเองดีอยู่แล้วอะแล้วเราเนี่ยแหละที่เอาแบบเชื้อไปติดเขาอะแล้วเขาก็คือแบบ
อาจจะไม่ติดก็ได้
หายยากเออต้องระวังกันนะทุกคน
เป็นห่วงนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้คุณหมอด้วยทีมทุกๆคนเลยที่กำลังทำงานอยู่ค่อนข้างหนักมากตอนนี้ หนักมาก
ใช่ค่ะ
หนักมาก
จริงค่ะช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยนะคะหรือว่าไม่งั้นก็ อยู่บ้านนี่แหละค่ะแล้วก็ดูแลคนรอบข้าง
ใช่ ใช่ครับขอให้ผ่าน
โอเค
ไปเร็วๆไปดูละครกันละครจะมาแล้วเราจะไปปั่นทวิตกันอันนี้ EP ที่เท่าไหร่นะ
ได้ 11
11เดี๋ยวไปปั่นกันนะครับคืนนี้เจอกันในละครบ๊ายบายป้า
โอเค บุยบุย